อันนี้จะเป็นวันปกติมานะที่ได้มาลง น่าจะน่าจะอย่างนั้นนะคือความปกติ อืมมันจะเป็นความปกติได้แค่วันวันอวกาศดิ แต่ใช่เหมือนกันว่าพวกเราไม่ใส่ คือไงหมวกนักบินอวกาศแล้วพวกเรารอดยังไง กับอุปกรณ์พิเศษที่จะติดอยู่บนหมวกอะ น้าไม่เห็นเหรอ โอเคเฉยๆเลย เฮ้ยเขาจะน่าขันเร็วหน่อย อะไรอ่ะนักหนาเนี่ยก็ขับกันเร็วๆอยู่ไปเร็วสิ โอเคจัดให้ เอาปุ๊บเลย เขาอ่านว่าบุบ เดินให้ก็ได้ ไม่แต่ต้องสำรวจอะไรอ่ะที่นี่ไม่มีสำรวจอ้างว้างมาก เชื่อดิ ก็จริงเนาะ ใช่แต่ว่าจริงเชื่อดูด้านบนสิเขายังหาไม่เจออยู่เลย เขาหมดเจอแล้วมั้ง ไม่ไม่เจอสักอย่าง เจอแต่อะไรก็ไม่รู้อย่าง ไม่เจอสักอย่าง เฮ้ยที่เบื่อที่นี่จริง อืมเช็คก่อนเครื่องบิน อืม ว่าแต่ข้างหน้าน่ะอะไรวะนั่นน่ะ ตั้งนานเพิ่งเห็นเลยเห็นตั้งแต่ตั้งนานแล้ว เอ้าไม่เจอคนอื่นนะ เอิ่มเจอไปก็ไม่น่ารอดอ่ะ แล้วเขาไงโอ้โอ้ตายแล้วไง โอ้โหมาถึงกันเลยงั้นเหรอเข้ามาในทีมอย่างนี้ไม่ขออนุญาตก็จบนะ ขออนุญาตก็ยังดีนะเก๋ เจอกันเลยลูกน้อง เจออะไรเนี่ยโอ้โอ้ อืม ยิง โดนใช่ไหมลูกน้อง หืม ไม่ได้เราเอาตัวป้องกันมันน่าจะโดนกองกำลังหลักอืม โอ้จะทำชาตายอยู่ได้ อ่าฮะจัดเอาคืน เด็กโอ้ยปืนเบี้ยวเลย หืม หืมรู้สึกเดียวรับหน่อยดิ งับไม่ทันแล้ว อืม โอ้ย มาเอาเข้าชาร์จ มาสิ อืม ยามพัง ไปกันต่อ ไว้ อืม เจอเป็นนัดที่สองนะเนี่ยนะ อืม โอ้ยเก่ง อืมอะไรนั่นน่ะ ที่ก็คือ ก็ จะกันนะที่สอง Let's go มาว่าด้วยอีเมล ที่สอง อืมไปแล้ว โอ้ยอีนี่เกี่ยวกับช่างก่อนดีนิ้ว เรียบร้อยหายหมดเลย อือโจที่เจอทางด้านบน อืมรับกระสุน ตีติว อืม ต้องอยากได้แล้ว ก่อน อืม เหมือนโดน นี่ได้ต้องรับไว้อือ อืมอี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 จุ อืม เจ๊ก็ทำว่าฉันเหรอ นี่ ต่อยเลย หักขึ้นไป อีโดยกระโดดถีบนะอันนี้หัวแตกเรียบร้อย พังโอ้ย ใส่ต่อกับตัวนี้ ถึงตัวฉันจะบิดเบี้ยวหน่อยเถอะ อืม แต่ เอ๊ะ เนี่ย ที่ โยน ถึงเตะที่เรียบร้อย หาจริงเดี๋ยวแกได้แค่นี้เหรอ โอ้ในว่าว่าเราแค่ตัวเล็กเนี่ย อาไปแล้วเว้ยรถไฟได้ อันนี้อะไรพวกแบบ ออติมัสพราม เก็บใช่ออติมัสพรามสำหรับไอโจดี อืมครับอืม นั่นแหละไปเวลาอากาศไม่ต้องกลับบ้านด้วยนะ นี่มัน ไม่แจ๊ด อะไรคือแจ๊ดวะ อืม จบ ว้าวต้องเจอใช้วิทยาชีวิตขึ้นเลยวะ ฉันต่อยแล้วพังเยสู้ ทำไมมันทำอย่างไร เจอนี่หน่อย อะไรวะนั่นน่ะเว้ยใช้นิ้วที่กับบัง อ๋อ โอเครถบินได้อืม เนี่ยโลฉุกเฉินที่อากาศ ถังบินได้ ตายนี่ อืม อืม แล้วขึ้นเลยมันสนฉันเจ๊ก็ตายแล้วตัวดิ ก็รู้ว่ามันสู้ไม่ได้ อืมปาด อืม มันโดนหนักจังวะอี นี่มาถอดแขนได้ โอ้โหมันน่ารำคาญแล้วแก นึกว่าต้องหยิบอาวุธอีกใช่ไหม โอ้ย งูติด นิดนึงนะ หยิบอาวุธได้มาแล้วแหละ เจออาวุธนี้หน่อยด้วย ไหนวะ มันอยู่ดึงนะ เสกก่อน พลังเสก เอาสิ่งนี้เสกมาเลย Let's go สิ่งนี้แหละรับไปเลย แรงโน้มถ่วงดึงขวา นี่นะ เอาหวานไปถึงแก้วเนี่ย หนึ่งถึงใช้คลื่นพลัง เรียบร้อยค่ะวาบ ยังไม่โดนอีกเอาเข้าพลังอืม เรียบร้อยฮะ ไม่รู้มีเสกพลังไฟ หน่วยให้มันแรงขึ้นมั้ง แต่ต้องเหมือนขึ้นสัญญาณมองหัวหัวฉันนี่มันเริ่มสูญเสียใจเปิดมันไม่โตอะไรมา เลยเสกขวานกลับก่อน เออ เจอฉันหน่อย กระโดดหมุนตัวหลบ อืม ใช้แรงระเบิดอย่างที่ดี เอากลับมาของด้วยได้ อะไรเกจ ก็ใช้แล้วถูก อืมกระโดดถีบมากไปหนึ่งที ฟันไม่เข้า อืม ออกไปเว้ยเจ้านี่ อย่าหวัง เจอนี่หน่อย แค่มันเป็นชื่อคือ เฮ้ย หนูเตะไม่เข้าเลย อืม แต่คิดว่าปืนกันนะเถอะแล้วเราก็สตาร์ทตรงนั้นติ๊ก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  ติ๊ง เร็วแกทั้งปืนจะเปรี้ยว เจอท่านี่โอ้ย หนูย่อโดนแรง ได้เขียน บอกแล้วมันไม่เข้า โอ้ ไม่เข้าใช่ไหม เจอนี่หน่ อืม สิ่ง แค่แค่นี้แกก็ตาย โอ้ยแตกไปหนึ่งเสือวิ จะก็อย่างนึงมันแค่แปลกๆอืมดูต่อไปกันดิ เหมือนมีตัวหนึ่งจะเข้ามาแฮะ อ่ายังไงล่ะ เจอนี่หนึ่ง อืม อืม ไม่โดนด้วยซ้ำ อืม อืม ข้าถึกเว้ย ผมก็ต้องตีได้แล้วนะก็ อืม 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 อย่างกันได้วิอืมกระโดดทีโอ้โหตัว เฮ้อ โอ้ อืม เจอนี่หน่อย ตบหัวหนึ่งที ตบหนึ่งที อืม อันนี้ก่อนเลยเอาดิ โอ้ยเจ็บจริง เจอนี่หน่อย โดนวิธีคือพวกนำกันเงินได้เว้ย คิวเก่งว่าแกเก่งมากไงวะตามมานี่ รับนี่ไปเด็ก ตามว่าแกอีกตัวนึง เราเข้ามิติวาบ อีบ้าเอ้ย นั่นแหละบนนี้แหละ บอกไปเดี๋ยวฉันแกก็ออกมาไม่ได้อยู่ดี เราเกมเก็บมาขนาดนี้เกมสู้เรายังไม่ได้ไม่น่าเห็นหัวจริงๆฉันจะไปต้องบอกว่าเถอะ อืมนี่ว่าเสียงฉันมันดูแบบแปลกๆเขาปรับเสียง โอ้ เสียงเราจะได้แล้วเนาะ อันดับแรกต้องฆ่าพวกแก เหมือนพวกแกอีกตัวหนึ่งก็จะมาสินะมันก็จัดให้ ได้มาแล้วจ้า ฟัง มันต้องเขาอะไรแล้ว เร็วอ่ะ กันได้เว้ย รังวับ ฟ้าอยู่ตรงนี้เจออ้าว ส้นตีนจังหวัด โอ้ย โอ้ยหลบได้ เราใช้คำว่ามันโจมตีเราไม่เข้าอืต่อย รู้เรียบร้อย เอ้าไม่เป็นไรเลยเอาฉัน ฉันก็เหลือเก็บงานเรียกว่าฉันถอดทั้งได้ทั้งตัว เปล่าเขาจะได้สักครั้ง บอกเขาว่าศัตรูมันก็ไม่รู้เหมือนกันเจออีกตัวหนึ่งกันนี่ อ๋อนั่นอะไรวะนั่นน่ะ โอ้ยที่ดีจะหลบได้นั่นน่ะอ่าอ่า อยากเจออีกแล้ว จะจะสักแค่ไหน หลบได้เหมือนเดิมคิดว่าแค่นี้ฉันจะหลบไม่ได้อ่าเจออีกสิบอันอ่ะฮะ รู้สึกจะหลบไหวไหมไหวอยู่แล้ว มาสิ แค่นี้ยิงปาไม่ดูนะแกกากมากเลย เป็นเป็นตัวคนที่ใช้คิดว่ากากมากกากเพื่อจะดิ กากเอ๊ะ แล้วก็จะส่งคนตัวเองเลยแต่ โอเคแต่ถ้าจริงก็กากอยู่ดี แกรู้จักเล่นหลี บ้า ฉันไม่ได้บ้าใช่ไหม สุดท้าย ที่ ดูตัวฉันก่อนนะ ตอนนี้เราเราแกต้องแพ้ฉันอยู่ดี แล้วเหมือนฉันมีนี่เลยเนี่ยไอ้กูเอาสามอันเนี่ย แล้วจับตัว แต่จริงฉันสามารถเอามีดมาแทงแกแต่เรา แต่ฉันอยากให้แกแบบ ฉันล่าใจมันได้สะใจเลย เหลือไม่วันนี้สิหมาไม่ยังรออยู่เลยนะ บ้าเอ้ย เนี่ยลูกตาฉันก็หลุดอยู่เลย โอ้นั่นเป็นลูกตาด้วย โอ้อันนี้มันแค่ไฟพลังงานอะ เรื่องของเราตะหลุดอยู่แล้วอย่างอุ้ยไม่เป็นไรใครแค่ เขาเปลี่ยนเรื่อง ไม่ว่าฉันอีกคนนึงเนาะรับนี่ไป มันเข้า ไหนของเกมเลย แล้วเพราะที่เขาค่าจะได้ เจอนี่หน่อยอ่ะคือตัวแบบของทุกสี่ อ่ะคือตัวแรก จุ๊ สองนัด อ๋อ โอ้ยขี้เกียจเสียเวลา จุ๊บจบ เออ ทำได้ไงวะ แล้วก็ยังไม่ตายโอ๊ย ใช่ว่ากันมันเยอะแบบเธอ กูเกิดเอาเก็บไม่เก่งขนาดนั้นเลย อีอี ดูเหมือนว่าจะมีคนนะทำไมมันสั่งแปลกวะ เออคง ค่อยว่าเอาไม่ต้องเพื่อนหนูฉัน เสียงเข้มจังวะ อ้าวตัวใหญ่พอๆกันอ่ะคิดเอาไงอ่ะ ตัวใหญ่พอกันแกก็มาดูว่าตัวเขาตัวใหญ่มากนะ ดูเจ้านี่นะ เรียบร้อย เราเราเรารีบหนีเร็ว ไปแล้ว มาไปไหนแล้ว โอ้โอ้ ที่ที่ผม ไปกันตอนนี้เห็นว่าสมมติว่ามันจะตายก็ได้ รู้อย่าไว้น้องชายจะพูด โดนอีกสักนิดมันจะคิดเลยเอาดิเด็ก อ่าไป อืม ก็บอกแกไปแล้วอืม พลังงานฉันเหลือต่ำมัน ไม่เป็นไรกับฐานก่อนดีกว่าไปละ ของอะไรวะเนี่ยโคตรหนัก ใช่ไหม ลูกศิษย์เออใส่คนอ่อน เฮ้ยเด็กของเธอจริงๆเนี่ยตั้งชื่อตัวเองฉันไม่มีชื่อ ตั้งชื่อตัวเองว่าอะไรดีเดี๋ยวเรื่อยจะไม่ผ่ากล่องนี้ไปก่อนนะ ก็ดีแล้วถ้าเกิดเราผ่าไปก็เป็นเสบียงแล้วก็หายหมดอ่ะ ผมไม่แต่จะไปไหนเลย ไปบุกฐานไง ต้องเสบียงฐานไม่ติดตั้งไกลไอ้ฐานกินแดง ทุกอย่างพร้อมแล้ว ใครพูด ทุกอย่างพร้อมแล้วไม่ต้องมาถามว่าฉันเป็นใครฉัน พิเศษใส่ เอ่อแคนนัทนะ อืม โอเค ถ้าเดินในคนมาถึงแล้วว่าหน้าประตูอะไรอ่ะ ที่รู้ เขาพร้อมแล้ว โอเคต้องรอ อันดับแรกต้องถอยออกมาก่อนระวังประตูดีดหน่อยล่ะ อืมกระโดดโหลดดิจิตอล เขาแล้ว ประตูโคตรใหญ่เลย บอกเลยก่อนจะสร้างเสร็จ เขาจะเรียกว่าซ้อมไม่ใช่เหรอ อือหือเซฟตาจริงๆ แต่ร่างก็โคตรเท่ ฉันแทบมองไม่เห็นเลยอ่ะ มันก็หัวตรงไหนก็ได้อ่ะโอ้โหโคตรเท่จัด แสงสว่างนี่โอ้แสบตา อืมไม่ต้องใส่เลยสัอย่าอย่าเรายังไม่มีลิขสิทธิ์โอเค ฮะสปอนเซอร์ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ลิขสิทธิ์ เออจริงลืม ฉันจะพร้อมตอนนี้แหละ ปิวกำลังไม่พอ ฉันจะไปซัดหน้ามาตอนนี้แหละ